วันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบทั้งอำเภอ มี สาม ทีมที่แอบ และผมคนเดียวที่หา เรามาดูกันว่าทีมไหนจะชนะเกมวันนี้ เรามี สาม ทีม แต่ละทีมมี สามสิบ นาทีในการแอบ พร้อมไหมครับ ไปเลย เวลานับอยู่
ไปครับ
ไม่มีตบตูดรถด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปไปเดี๋ยวผมตบ ผมตบรถเลยเออ เออ เมื่อกี้ก็โดน โอเคเดี๋ยวเราต้องรอครึ่งชั่วโมงนะ
skill ในการแอบของเราจากที่ผ่านมาก็คือชนะตลอด แน่บอกเลยแล้วครั้งนี้เราออกมาคนแรกด้วยแล้วก็มีที่ที่ดีที่สุด ใครตามมากูเบรกตูดโก่งเลยบอกเลยว่าไม่ให้ไม่ให้ตาม
ตอนนี้เราก็มาเส้น เส้นอะไรนะอะไรนะอะไรนะเลียบมอเตอร์เวย์อ่าที่เราจะไปดอกไม้
ใช่
แผงดอกไม้เนาะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในแถวแถวรามสอง
โซนนั้นเป็นโซนแบบพูดง่ายเป็นโซนชุมชนนะครับ
แต่เลยล่ะตรงนั้นอ่ะ
ใช่คึกคักคึกคักกับปักกิ่ง อะไรกันครับนี่ไม่ใช่
ตอนนี้นะครับจะถึงทางเข้าตรงค่ายมวยแล้วนะครับซอยซอยเฉลิมพระเกียรติ ซอยเฉลิมพระเกียรติบอยชิดซ้ายชิดซ้ายนี่ครับโอเคอันนี้คือซอยค่ายมวยผมนะครับที่ผมจะลองมาดูก่อนว่ามันจะมีที่แอบเยอะหรือเปล่า
มีแผนไหมว่าจะเดี๋ยวเราไปวนดูก่อนนะคะว่าแถวนี้เป็นยังไงเพราะจริงๆมันมีซอยเยอะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตชุมชนแต่ว่า พูดถึงเรื่องกักกันโรคเราก็จะไม่ลงจากรถไง
นี่พี่บอยซอยเนี่ยสามารถสุดได้
นี่เราจะเข้าไปถึงไหน
แต่ว่ามันอ้อมออกได้ซอยนี้มันเป็นแบบ
มันเป็นวงกลม
มันเป็นวงกลมใช่
เนี่ย
ข้างหน้าเลี้ยวได้ไหม
เลี้ยวไม่ได้
เอาเลี้ยวเอาซอยตันเอ้ยเอาซอยตันเฉยเอากลับรถพี่บอย
กลับยังไงล่ะ
ซอยนี้ไม่เคยเข้ามาด้วยนี่พี่บอยซอยเนี่ยสามารถสุดได้ซอยนี้มันเป็นแบบ
มันเป็นวงกลม
มันเป็นวงกลมใช่
ตันว่ะ
ตันตันซอยตันเลยมาถึงซอยตัน
ถอยยาวเลยเนี่ย
มันมึงโค้งกลับได้อยู่ไม่ใช่พี่บอย
ขณะที่เขาแอบครึ่งชั่วโมงเรามาดูรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมจะขับในการหาวันนี้นะครับก็คือรุ่น GPXDRONE GPXDRONE ถือเป็นกำเนิดรถอัตโนมัติรุ่นแรกของ จี พี เอ็กซ์ มาพร้อมคอนเซปต์ชีวิตอิสระแบบมีดีไซน์ GPXDRONE รถพรีเมียมสปอร์ตอัตโนมัติดีไซน์ระดับ World Class ออกแบบโดยทีมงาน คนไทยนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซีซี หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ สอง แวล์วแบบหัวฉีด เพิ่มความปลอดภัยกับดิสเบรกทางล้อหน้าและหลัง พร้อมระบบ ซี บี เอส หรือ Combined Brake System ที่จะช่วยกระจายแรงเบรกไปทั้งล้อหน้าและล้อหลังได้อย่างพอดี ไฟหน้า Full แอล อี ดี สิบ ดวงนะครับ ไฟหลังออกแบบเฉียบคมสวยแบบ ทรี ดี Light Bar นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เราออกไปหาพวกเขาดีกว่านะครับ แล้วขณะที่เราขับ เราจะบอกสิ่งที่เราชอบเรื่องคันนี้นะครับ GPXDRONE ขอบคุณมากที่เป็นสปอนเซอร์ช่อง My Mate Nate Let's go.
สรุปเข้าไปลึก กลับไม่ได้ ลึกสุดใจ นี่ตอนนี้ดีกว่า เราก็จะมาแอบแอบข้างๆเคียงๆเนียนๆไปกับทุกๆคน
เนียนๆนะ เนียนๆนะเพราะว่าเขาจอดรถหน้าบ้านกันเยอะแยะเลย
ใช่
โอ้มาบอกขยะ
อยู่ในนี้แหละไม่ต้องไปไหนละ
คือว่าพี่เมย์ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาแค่ว่าเจอซอยนี้ก็ไม่กล้าเข้าแล้ว
ไม่อยากเข้าแล้ว
ใช่
เหม็น
คือว่าทางนี้คือกลิ่นใช้ได้อยู่นะ
ใช่
สิ่งที่ผมคิดเราจะตีกรอบรอบทางเขตไปก่อน หลังจากนั้นเราจะไปที่แขวงดอกไม้ เพราะว่ามันมีซอยแบบเยอะมากแล้วมันใหญ่ที่สุดป่ะ let's go.
ตอนนี้นะครับเราก็จอดอยู่ข้างเซเว่นไอ้รถคันที่บังเรา หายไปแล้วเราก็ลืมคิดว่ามันมีรถเข้ารถออกเราก็หวังว่าจะมีรถคันอื่นมาบังแทนเนาะ แต่เราอาจจะเนียนก็ได้
ตอนนี้นะคะเนี่ยก็ออกมาแล้วนะทุกคนมาดูกันว่าจะเจอเราหรือ ไม่เจอ
เราวิ่งเส้นใหญ่แล้วนะครับ ส่วนมากมีแต่หมู่บ้าน แต่มันจะมีซอยเล็กๆแบบนี้ คือไม่น่าจะมีใครอยู่ถนนใหญ่ เราต้องเข้าไปทุกซอยเลยนะครับป่ะ
เราวนเข้ามาจอดในแฟลตนะครับ
ครับ
หาที่ร่มๆจอดรอ
นี่ครับ ยังไงก็หาเจอยากมาก
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าถ้าเขามาลึก
ยังไงก็หาไม่เจอหรอก
อ่านอนรอครับนอนรอผมก็ว่านอนรอแล้วตอนนี้
ผมสังเกตเห็นว่าครึ่งอ่านของดอกไม้มีแต่หมู่บ้านอย่างเดียว ซึ่งเขาเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มกับดอกไม้ก่อน ไปทุกซอยไปเรื่อยๆ เช็คทุกซอกทุกซอยทุกอย่างเลยนะครับ แล้วดูว่าเราจะเจอใครหรือเปล่า โอ้โห แต่วันนี้แดดร้อนมาก
ตอนนี้ก็หิวแล้วนะทุกคนผ่านไปสองชั่วโมงกว่าแล้วนะ สั่งแก๊ปไหมล่ะ ได้ถนัด เรื่องนี้ถนัดนัก
มาซ่อนแอบนี่มานั่งเล่น
นาน
อาร์ โอ วี ชนะ
แม่งโดนลุม
แต่ก็ยังไม่มีรถมาขวางเราเท่าไหร่นะ
เอาจริงนะผมว่าเดี๋ยวต้องชาร์จแบตละเนทหาเราไม่เจอแม่งนานเกิน
ว่า
ชาร์จแบตรอเลย
หิวน้ำวางแผนไม่ดีพี่บอย
หิวน้ำ เราตื่นเต้นเรารีบเข้ามาแอบ
ผมลองดูหาเซเว่นแล้ว เซเว่นมัน
เซเว่นไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ลองสั่งแก๊ปเอาน้ำนี่ก่อนเนาะน้ำปั่นไหมโกโก้โกโก้
เออ น้ำปั่น
ขับรอบรามสองมีตลาดมีหลายที่เลยนะครับแต่เราไม่มีเวลาที่จะนั่งเช็คแบบละเอียดมากเรามีอีกสองเขตที่เราต้องดูนะครับแต่ ผมยังคาใจเพราะมันมี เซเว่น อีเลฟเว่น หนึ่งที่เราขับผ่านมันมีคันหนึ่งที่ดูคล้ายๆคัน M แต่เราขับผ่านเร็วเดี๋ยวเราเช็ครามสองที่เหลือนะครับแล้วก็ออกไปทางเดิมและเช็คเซเว่นนั้นเพราะผมคาใจ ตอนนี้ขับรอบรามสองทั้งหมดยังหาไม่เจอผมว่าต่อไปนี้เราไปเขตหนองบอนดีกว่านะครับยากมากมีรถเยอะมาก
พี่เอ็ม อะไร เดี๋ยวเอ็มว่าเอ็มลงไปซื้ออะไรแป๊บนึงดีกว่า
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เที่ยวอะไรปะ
จะไปซื้ออะไร
หาข้าวกินในเที่ยงแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
เฮ้ยอย่าพึ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
อดทนไว้ก่อนไอเอ็มเฮ้ยไอเอ็ม
เฮ้ย เอ็ม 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 เห็นเห็นเห็น
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ทำไม
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะเฮ้ย
เจอแล้ว อ้า
ไอเอ็ม เขาเห็นได้ยังไง
ไม่ออก
เขาเห็นได้ยังไงนี่
ออกเซเว่นพอดีเลย
อยู่นี่ตั้งแต่แรกไหม
ใช่
เราขับผ่านมา เราอยู่ในรามสองประมาณสองชั่วโมงไปแล้วและตอนนี้เรากำลังออก
เจอใครยังเนี่ย
ยังคุณเป็นคนแรก
โอ้ยเอ็มบอกมันแล้วว่าอย่าลงไปอย่าลงไป อดทนไว้ก่อน
มึง
อะไร
พี่เอ็มโดนจับได้แล้ว เพราะว่าให้ทายเพราะว่าอะไร
อืมจอดรถ
เพราะว่าพี่เอ็มออกไปซื้อข้าวกิน
เพราะความหิวอ่ะเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเนี่ย
คนละชุดคนละชุด
คนละชุดพอ
ระหว่างรอคนหาที่เขาจะหาเราไม่เจอ โอ้โห
ตอนนี้เราต้องไปทำภารกิจที่เซนนะครับ ตามผมไปเดี๋ยวเราต้องแวะไปไปรับของแป๊บนึง นี่แหละนะครับ ภารกิจสุดพิเศษของเรานะครับแจ็คเก็ตทำไมดู เห็นไหมตรงนี้แดงอันนี้ขาวดูดูทอนนาฬิกาทอนนาฬิกาอู้ อู้ตอนนี้บ่ายสามครึ่งแล้วอันนั้นเราหามาห้าชั่วโมงเราเจอแค่คู่แรกผมมีความคิดว่าเรามาเช็คต่อในแขวงโบเว่ต่อถ้าเราหาไม่เจออีกสักชั่วโมงเราปิดเขตไปเลยแล้วเราเหลือแค่หนองบอนลุยต่อ
ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับสามชั่วโมงกว่านะครับก็เดี๋ยวเรามาเล่น อาร์ โอ วี เล่นเกมรอดีกว่า
ตาดีกว่าพี่บอย
มันนานไปใช่ปะ
กูเริ่มง่วงอ่ะ กูเริ่มง่วงแล้ว
ผมเลือกแถวนี้เพราะว่าที่นี่เคยเป็นค่ายมวยที่ผมเจอโค้ชนายสิบหมื่นครั้งแรกในชีวิตตอนนั้นเขาก็ซ้อมมวยแถวนี้เพราะว่าตอนที่นายเป็นนักมวยเขาจะวิ่งแถวนี้ทุกซอยเขารู้ทุกซอกเพราะฉะนั้นถ้าว่ามีที่แอบดีๆนายรู้เรามาขับแถวนี้แหละผมว่าเขาต้องอยู่แถวนี้มั้ง
ตันว่ะ
ตันตันซอยตันเลยมาถึงซอย
ถอยยาวเลยเนี่ย
คือเราต้องเช็คทุกอย่างเลยแถวนี้นายรู้ดีจริงๆ เฮ้ย มันมีคันหนึ่งที่ดูเหมือนรถพี่บอย เฮ้ยมีคันหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเป็นวีโก้ด้วย อ้าวไม่ใช่โคตรเหมือนรถพี่บอย
หิวหิว
ไปหิวไปหิวไป
เอาเหรอ
ยิงไปพี่บอยยิงไป
นาตาย่าโอ้ยนาตาย่าหน้าระเบิดเถิดเทิง
ดูหมดแล้วในระแวกนี้คิดว่าเขาไม่อยู่แล้วเราต้องไปต่อ โอเค ตอนนี้เราขับมาทั้งวันนะครับไม่รู้จะจบยังไงผมรู้สึกว่าเราเช็คทั้งสามแขวงมาแล้วสิ่งเดียวที่เหลือคือเราต้องปิดแขวงหนึ่งตอนแรกจะปิดแขวงบเวศเพราะมันมีซอยเยอะที่สุดที่ผมเช็คน้อยที่สุดแต่ผมคิดว่าถ้าเราปิดหนองบอนนะครับมันมีแค่เส้นเดียวที่เขาจะออกได้แล้วถ้าเราไปไปดักตรงสามแยก ถ้าใครอยู่ในโซนนั้นเขาต้องออกทางนั้นมันอาจจะเสียเวลาในการรอแต่ถ้าใครออกเราจะเจอเขาและเราจะได้มีผู้ชนะเกมมันจะได้จบสักทีผมไม่ได้คิดว่ามันจะนานขนาดนี้โคตรเทพเลยนะทั้งสี่คนที่รอดทุกคนตอนนี้เราจะปิดโซนนะครับฟังดีๆนะถ้าใครอยู่ในโซนนี้คุณต้องขับออกเดี๋ยวนี้เราจะปิดโซนหนองบอนนะครับถ้าใครอยู่หนองบอนบอยนายหรือจุนหมีคุณต้องออกแล้วนะครับ
ทีนี้ส่งอะไรมาเหรอเราฟังนะดู
รีบหาที่ใหม่นะครับแต่ระวังนะจ๊ะ
ไอ้ รอดเว้ยรอดเว้ยรอดเว้ย
รอดรอดรอด
บอยกับนายตอบแล้วที่ผมส่งเสียงมีกับจุนยังไม่ได้อ่าน อันนี้คือเขาอยู่ผิดที่เรากำลังขยับเรืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราโทรหาเขาดีกว่า
มึงเดี๋ยวโทรมา ฮัลโหล
ฮัลโหล เธอได้ข้อความที่เขาปิดโซนไหม
โซนไหนจ๊ะ
โซนอะไรอ่ะ
โซนหนองบอน
โซนหนองบอนไม่ได้อยู่โซนหนองบอนจ้า
อ๋อโอเคถ้าอยู่ต้องออกภายในห้านาทีนะ
ได้จ้านอนหลับสบายมากๆเลย
ยังไงก็หาไม่เจอหรอก
โอเคได้บาย
บาย
เอาเหงาเว้ยมาเพิ่งตื่นมั้ง
เออใช่เพิ่งตื่น
เราอยู่หนองบอน
ก็ใช่ไงแต่มันปิดโซนไงแต่ว่าเราก็บอกมาว่า
ก็ใช่ไงเราก็ต้องหนีไง
อ๋อเราอยู่หนองบอนเหรอ
ใช่เราอยู่หนองบอนเราต้องหนีแล้ว
อ้าวแล้วไม่อยู่เขตประเวศเหรอ
ไม่เราอยู่หนองบอนแล้วเขากำลังจะมาปิดโซนเรานี่ไง
ก็ไปดิครับ
คือเราอะนอนกันไปเยอะมากแล้วจูน
นอนจนปวดหัว
เออนอนจนมืดเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะหนีไปทางไหน ขอปรึกษากันแป๊บหนึ่ง
เขาเพิ่งตื่น และเขาทำตัวแบบเออไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ผมว่าเขาอยู่ดังนั้นเรารีบไปรอที่เส้นเดียวที่เขาออกจากเขตได้ป่ะ
เราไปดอกไม้เพราะว่ามันใกล้จุดเริ่มต้น
ไม่กูว่าเลี้ยวซ้ายไปเวไม่มึงขวามันใกล้ออฟฟิศมากเกินไป
ไม่ ไม่ถ้ามันใกล้ที่ กูพูดอะไรกูพูดอะไร มันต้อง choose the right เลือกสิ่งถูกเว้ยมันเลือกสิ่งที่ดีเว้ย
เราถึงสามแยกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครอยู่หนองบอนเขาต้องออกจากถนนนั้น ถ้าเขาเลี้ยวขวาเขามาเขตดอกไม้ ถ้าเขาเลี้ยวซ้ายเขากลับไปประเวศ เรารอตรงนี้สักนิดนึงดูว่าบอยหรือหมีขับออกมา ถ้าเขาไปทางไหน เราจะเห็นเราไปจับเขาได้
ใจไม่ดี
หมดสิทธิ์แล้วสินะ
ว้ายไปไม่ได้แล้ว
หมดสิทธิ์แล้วสินะกูไปไม่ได้แล้วสินะ
เชื่อกูเหอะ กูต้องไปทางนี้ มั้ง
เฮ้ยเนทได้ไง
อะไร
ได้ไงใช่ด้วย
เห็นเหรอ
หมีไงได้ไงนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยอาจจะอาจจะผมดูดูใบทะเบียนไม่ออก แน่ใจเหรอ
เออ
ใช่ใช่นี่ เฮ้ย เร็วแล้ว หยุดก่อน ไอ้ เราจับแล้ว
บอกแล้วใช่ไหมว่าที่ที่อันตรายที่สุดมันก็คือที่ที่อันตรายที่สุด บอกว่าให้ไปทาง
ซ้ายไปประเวศ
แสดง แสดงว่าเมื่อกี้ที่เราโทรหาอยู่หนองบอนใช่ไหม
ใช่
แล้วเพิ่งตื่นไหม
ตื่น
อ่ะ
สติมันยังไม่ค่อยดี จูนด้วย
เยอะกับดักเรามันใช้ได้ โอ้ โดนจับแล้วถ้างั้น
นี่วัยวัยรุ่นอเมริกาเขาขับมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อแจ็คเก็ตด้วยเหรอ
เออเขาโดนเขาโดนแดดเผานะ ใช่ เดี๋ยว โทรหานายกับบอยเขาชนะไม่ต้องหาเขาชนะไปเลย
พี่บอยพี่บอยพี่บอยพี่เนทโทรมาพี่เนทโทรมาเปิดไฟเปิดไฟพี่เนทโทรมาพี่เนทโทรมา
เออ
ผมจับหมีกับจุนแล้วพวกคุณชนะ
ผมเป็นทีมชนะพี่บอยเราชนะ
ชนะเว้ย โอ้ยเฮ้ยเขาเจอหมดแล้วเหรอ
เจอหมดแล้วเจอหมด
บอกแล้วว่าตรงเนี้ยแจ่มหาไม่เจอ
เออคือ
โอ้
มันมันไม่เหนื่อยหรอกมันเมื่อไรเขาจะมาหาที่จริงอยากให้หาเป็นทีมแรกเลยนะ
เรียบร้อยแล้วนะครับซ่อนแอบทั้งอำเภอ อันนี้คือเราเล่นมา สิบ ชั่วโมงนะครับ ผมนั่งบนเบาะของ GPXDRONE สิบ ชั่วโมงและบอกเลยนะนิ่มมากรีวิวเต็มที่เบาะโคตรนิ่มขับดีผมชอบไฟข้างหน้ามันแรงมากแบบชอบไฟ แอล อี ดี นี้ข้างหลังทุกสิ่งทุกอย่างมันขับดีขอขอบคุณ GPXDRONE ที่เป็นสปอนเซอร์ของคลิปวันนี้นะครับถ้าก็ว่าใครสนใจที่จะซื้อรถคันนี้นะครับผมจะฝากรายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับเขามีหลายรุ่นมีรุ่นแบบใส่กุญแจรุ่นแบบไร้กุญแจและมีรุ่นไร้กุญแจพิเศษด้วยนะครับแล้วก็เขามีสีหลากหลายด้วยสีแดงสีเทาสีดำสีเหลืองก็รายละเอียดทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนี้และเราจะเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ พักผ่อน